โยยี่ยุบยับ นี่เย็บหมดแล้วเนี่ยเว้ย
<laughs>
มาเตะหมออีกมาเตะหมออีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
มาเตะหมอ
ยินดีต้อนรับสู่คลิปนะคะ อ่า ช่องพังอรทัยพายภูคำของเรานะคะ แม่แม่พี่พี่ค่ะ อ่า ในคลิปนี้เรามาชมนะคะ อ่า มาชมทำอะไรกัน เออ
แย่งที่นอนกัน
ให้แม่แม่นึกกันก่อนนะคะ ดูภาพก่อนนะคะ ในช่วงต้นๆเนาะ แม่แม่ค่ะ ในช่วงต้นๆให้แม่แม่ดูคลิปกันก่อนนะ ดูภาพในคลิปกันก่อนนะ ดูสภาพ อืม นี่นะคะ เช้านี้จะ อ่า
ได้ล้างให้ตา
ตาเตื่อย ตาเตื่อยจะ เป็นคุณหมอจำเป็นนะคะ ให้ตาว พอดีตาวนะคะ มี อ่า ตานะคะ น้ำตาไหล อ่า ตาเตื่อยก็เลยจะทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดตานะคะ ล้างตา หยอดยา นะคะ ให้กับตาว แต่ว่า อ่า ดูในภาพเลยนะคะ ตามภาพเนาะแม่แม่
พอครับพอพอ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาดครับ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแม่แม่เออ
พอแล้ว
กับการที่แบบว่าจะ หยอดล้างตาให้ตาวนะคะ นี่ด้านซ้ายนะแม่แม่ด้านซ้าย น้ำตาไหลด้านซ้าย อืม <laughs> วันแรกที่เรานะคะ โทรให้คุณหมอมาตรวจดูอาการนะคะ น้ำตาไหล ง่ายมากเลยนะ วันแรก วันแรกที่คุณหมอมาคือล้างแล้วหยอดยาได้ง่ายมากเลยนะแม่แม่ แต่มาสภาพวันนี้ <laughs> มาดูสภาพวันนี้ค่ะ ทุกคนมันต่างกันมากเลยนะแม่แม่ต่างกันมากเลย เออ ต่างกันมากเลย ตอนนี้คือ น้ำเปล่าล้างทำความสะอาดรอบๆบริเวณขอบตาก่อนนะคะ ก่อนที่ อ่า คุณหมอบอกว่าก่อนที่จะหยอดยานะคะ อ่า หยอดยาเข้าไปนะคะ อืม แต่ตาเตื่อยบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย <laughs> อันนี้เอากันเกือบจะชั่วโมงแล้วนะคะ <laughs> เออ เตา เป็นไงเตา เตาไม่อันนี้เลย เตาไม่นิ่งเลยนะทุกคน เตาไม่นิ่งเลยนะคะนี่ โอ้โห ยากมากเลยนะเตาเอ้ย อืม ไม่ยอมนิ่งนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ตาเตยก็น้ำล้างรอบๆขอบตาแล้วนะคะ
มีแต่มีแต่ดินทรายครับ
แต่ อืม แต่เรา
ตาเข้าตา
<laughs> แต่เราภารกิจของเราก็คือ หนักก็คือการหยอดนะแม่แม่ การหยอด
หยอดน้ำยา
หยอดน้ำยานะคะ ลงไปใน ในดวงตาของของตาวนะ อันนี้คือภารกิจหนักเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็พอแบบอันนี้ได้อยู่นะ แต่
ต้องให้นอนก่อน
อ่าอืม
ผมต้องนอน นอนไม่ใช่นอนข้าง
อันนี้เราเอาน้ำนะคะ น้ำที่สะอาดนะคะ ใส่ชุบกับผ้านะคะ อ่า ให้ตาเตื่อยล้างขอบ
มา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 
ขอบดวงตาก่อน
เออโอ้ยบอกง่ายแต่
เออ เออ แล้วเราจะหาวิธีในการ
หลอกล่อก่อนนะครับผม
หา หลอกล่อให้ตาแบบนิ่งนิ่งนิ่งก่อนนะคะแม่แม่
หลอกล่อก่อนเนาะอืมอืม
นิ่งนิ่งก่อนนะคะ เพื่อจะเอาน้ำยาหยอดลงในดวงตาข้างใน
ดูลูกช้างนะครับลูกลิง
อืม ในดวงตานะคะ หยอดข้างในนะแม่แม่หยอดข้างในแล้วก็ อ่า พอหยอดแล้วจะเราจะปิดตาไว้สักพักหนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบใช่ไหมคุณหมอบอก <laughs>
ไม่ถึงหรอกครับ ลิงครับไม่ใช่ช้าง
เราจะปิดตาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ยาซึมเข้าไปนะคะ ข้างในนะคะแม่แม่
ต้องให้นอนลงครับนอนลงนอนลง
อืมอืมต้องต้องหลอกล่อให้นอน แต่ภารกิจของตาเตยในตอนนี้ก็คือหลอกล่อให้นอนไม่ยังไม่ได้นะคะ
นอนลง
ยังไม่ได้เราก็เลย ยังไม่ยังไม่เริ่มหยอดนะคะแม่แม่ยังไม่เริ่มหยอด
นอนลงเร็วนอนลงนอนลง
อืม
นอนลงกันนอนลงกัน
ต้องหลอกล่อ ต้องหลอกล่อให้ตานอนอีกฝั่งที่ที่ไม่เจ็บตานะคะแม่แม่แต่ว่า อ่า ตอนนี้ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแม่แม่ เออ
ยากครับผม
อืม และไม่ควรจะเข้าไปช่วยก็ยากด้วยนะ อืม
นอนลงนอนลง
ตาวแรงเยอะแม่แม่ไม่ควรจะเข้าไปก็
นอนลงก่อนนอนลงก่อน
จะอันนี้หน่อย ว่าจะเข้าไปช่วยก็
นี้สี่เดือนเต็ม
ยาก อืม
สี่เดือนเต็มแล้วครับ
อ่า วันนี้ก็ครบรอบนะคะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ครบรอบสี่เดือนเต็มแล้วนะครับ โอ้ ดู <laughs> โอ้ ตาวสี่เดือนเต็มนี้ได้ท่าใหม่มาเลยเหรอ ฮะ
พิสดารครับผม
ได้สี่ สี่เดือนเต็มวันนี้นี่ เธอได้ท่าใหม่มาเลย ยืนโชว์สองขาหลัง <laughs> ปีนข้อขาหลังนะแม่แม่ <laughs> เออ
นอนลงนอนลง
ปีนข้อขาหลังแล้วนะ โอ้ ได้มาใหม่แล้วนะ ท่าใหม่แล้วนะแม่แม่เอ๋ย อืม คลิปนี้ก็ฝากแม่แม่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกันเยอะๆด้วยนะแม่แม่ วันนี้สี่เดือนวันที่ยี่สิบเก้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวันที่ยี่สิบเก้านะคะ อ่า ตุลาคมนะคะของ อ่า เช้านี้นะคะแม่แม่ ก็มา ทำคลิปนะคะ <laughs>
นอนลงนอนล นอนลงเร็ว
คุณหมอจำเป็นกับ
นอนลงนอนลงเฮ้ย
กับคน คน คน คนไข้ที่แบบว่า ป่วนนะคะ
ลิงลิงครับลิงโอ้ยไม่ใช่ช้างนะลิง
<chuckles> ลิง <chuckles> ลิงน้อย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ช้างนะ ตาเต๋อบอกว่าไม่ใช่ช้างนะคะ ลิงน้อยนะคะทุกคน หนูนอนว่ะลูก
นอนลงนอนลง
แต่ว่าชอบนอนฝั่งที่ ที่ ที่เจ็บตานะแม่แม่ ตาน่ะไม่นอนฝั่งที่ไม่เจ็บนะ อ่า แต่ต้องให้ตา
ใจ
ตาเต๋อหลอกล่อใน ใน ในฝั่งที่ไม่เจ็บตาให้นอนลง แล้วเราจะได้รีบทำ รีบเอาน้ำยาหยอดนะคะแม่แม่
นอนลงแล้วนอนลงนอนลง
เออ แต่ว่าตอนนี้ภารกิจคือหนักมากเลย ตาเตื่อยของเรา <laughs> ตาเตื่อยภารกิจหนักมาก แล้วจะอันนี้ไม่ล่ะตาว
ล็อกข้อพ่อ
เออ
ล็อกข้อได้นี่ ล็อกข้อได้นี่
อืม
จะได้ล่างหมด สวยแต่นี่มันสวยแล้ว สายแล้วรู้ไหมมันสาย
อืม
ตัดหญ้าอีกนะ
ตาว ตาว ตาจะไปตัดหญ้าอีกนะ ทำไงล่ะทีนี้ไม่ยอมนอนเลย จะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
จะได้หยอดไหมล่ะ
เดี๋ยวมาเด้อมาเด้อ
จะได้หยอดน้ำยาไหมตาวันนี้น่ะ
ได้ยากันมา
วันแรกทำไมง่ายจังเลย ฮะ
อยากนอนนอนนอน
หรือว่าจะ
อยากนอน
เราเอาจะเอาช่วงที่เขาง่วงนอนเนาะแม่แม่ ใช่ไหม งั้นเรา
นอน
เดี๋ยวเราค่อยมากัน อันนี้ใหม่ ต้องเอาช่วงที่ตาวจะนอน เฮ้ เล่นดินแล้วน่ะน่ะ
นะ
จะเข้าตาอีกได้น่ะน่ะ
นะเล่น
ดูนะคะทุกคน
นะนะนะ
ใช่ ต้องเอาช่วงเขานอน แต่ว่าเวลาตาวนอนน่ะ ตาวจะนอนชอบนอนฝั่ง ฝั่งทางโน้นน่ะ ฝั่งทางไม่ ฝั่งทางนี่แหละ ทางซ้ายเนาะ แม่แม่ทางที่เขาเจ็บนี่นะนี่
เอาหลอกให้
ทางซ้าย
เช็ดออกอีกตั้งตา
ใส่
เช็ดยากเช็ดจ้า
อ๋อ เขาไม่ให้จับไง ไม่ใช่รู้แล้วบอกตาวใช่ไหม ตาวรู้แล้วนี่ว่า จะหยอดตาให้ล้างตาให้นี่ รู้แล้วแหละ คิดว่า เพราะว่าวันแรกไม่รู้ไง อืม
เรียนชนเด็กแน่เรียนชน
อืม เพราะว่าวันแรกไม่รู้เนาะว่าเขาจะทำอะไร ก็เลยแบบง่ายหน่อยนะ
เรียน
อืม แต่ว่า โอ้ โวยวายแล้วแม่แม่ เด็กน้อยโวยวายแล้ว ไม่เอาไม่เอา เด็กน้อยบอก <chuckles> เออโวยวายแล้วค่ะโวยวายแล้วนะคะแม่แม่อืมไงล่ะภารกิจภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะใช่ไหมตาเตื่อย
คุณหมอบ่ได้ล้างหรอกครับตา
อืมไม่ได้ล้างแท้ๆอืม <laughs>
ลงดินทรายในขอบตาเพิ่น
นะเห็นไหมนั่นดินทรายนั้นเล่นนะเล่นแต่ว่าตาก็ใสแล้วนะแม่แม่
เพิ่นมักนอนข้างนี้นำ
อืม ตาเริ่มใสใสแล้วก็ก็อย่างที่ว่าแหล้วเนาะน้ำตาไหลก็ลมด้วยนะคะแม่แม่มีลมด้วยลมเป่าตาด้วยแล้วก็อ่าไม่รู้ว่าโดนใบหญ้าหรือว่าโดนใบหญ้าแหละเนาะส่วนส่วนมากจะโดนใบหญ้าเวลาแม่ทานหญ้าแม่เหวี่ยงเหวี่ยงหญ้าบ้างแล้วก็ตัวเองตาวเล่น
นอนนอนทับ
เล่นเองบ้างนอนทับหญ้าแม่บ้างอะไรประมาณนี้นะคะแม่แม่ก็เลยทำให้อ่าน่าจะ
ตัดต้นไผ่มันตัดต้นไผ่ให้กินนำ
เอ่อ เอ่อ เออวันนั้นตัดต้นไผ่กิ่งไผ่ให้แม่อรทัยกินด้วยก็น่าจะมีส่วนด้วยนะคะแม่แม่ก็น่าจะแบบเฉียดเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะไม่เยอะนะคะอืมก็เลยทำให้อ่าเคืองตาแล้วก็น้ำตาไหลเนาะแม่แม่ค่ะนี่เลยนะคะแต่ตอนนี้ก็พอพอได้เห็นน้ำตาไหลออกมาเยอะในวันแรกนะคะแม่พรก็เลยโทรเรียกคุณหมอมาดูเลยนะคะมาดูคุณหมอก็บอกว่าให้อ่า
มีแผลอยู่
อืมน้ำยาล้างตาไปก่อนนะคะคุณหมอก็เข้ามาดูเรื่อยๆนะคะแม่ๆค่ะเข้ามาดูในทุกวันนะคะดูอาการ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อืมโอเคนะคะแม่ๆในคลิปนี้ก็ฝากแวะมาเป็นกำลังใจนะคะแวะรับชมกันเยอะๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะเดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็ฝากแม่ๆนะคะแวะมากันเยอะๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย